When all my dreams are heartbeat away.
And the answers are all up to me.
Give me one moment in time when I'm racing with destiny. Then in that one moment of time, I will feel, I will feel eternity. Your winner for a lifetime. If you seize that one moment in time, make it shine.
Give me one moment in time when I'm more than I thought I could be. When all of my dreams are a heartbeat away, and the answers are all up to me.
Give me one moment in time when I'm racing with destiny. Then in that one moment of time,
I will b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 e free.
I will be, I will be free.
อาร์มขออนุญาต
อ้าว
ท่านแขกผู้มีเกียรติสักนิดหนึ่งนะครับ
อะไรล่ะ
อันนี้คิวเซอร์ไพรส์ครับพี่เอกครับ
พวกนี้ เดี๋ยวก็น้ำตาแตกเดี๋ยว
จะบอกว่า
เอาละสิ อันนี้ไม่มีในคิวนะครับท่านผู้ชม
เชื่อหรือไม่ครับว่าย้อนกลับไปสักสิบกว่าปีก่อนนะครับ อาร์มกับศิษย์เอกทั้งสี่คนแล้วก็อีกหลายคนนะฮะก็ยังเป็นแค่คนที่รักการร้องเพลงแล้วก็ชอบประกวดร้องเพลง แต่เรื่องรางวีรางวัลเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแค่เข้ารอบชิงก็เก่งแล้วนะครับ พวกเรามองเวทีประกวดใหญ่ๆหลายเวทีนะครับว่า คงยากละมั้งที่จะได้ที่หนึ่งอย่างเช่นศาลาเฉลิมกรุงอย่างนี้ครับเป็นรางวัลถ้วยพระราชทานเป็นไปไม่ได้เลย จนวันหนึ่งครับเรามาเจอครูท่านหนึ่ง ครูคนนี้แตกต่างจากครูท่านอื่น พี่เอกมองเห็นอะไรก็ไม่รู้แหละในตัวของพวกเราแต่ละคน แต่สิ่งที่สำคัญมากๆคือ พี่เอกเชื่อมั่น ว่าเรา สามารถไปจุดๆนั้นได้ จริงไหมครับพี่ๆ จนวันนี้ครับ สิบกว่าปีผ่านมา เราทั้งสี่คนอยู่บนเวทีแล้วก็พี่ๆที่ได้รางวัลอีกหลายๆคนก็อยู่ในที่นี้ด้วย อยากจะบอกว่า ขอบคุณพี่เอกที่สร้างให้เรามีทุกวันนี้ ที่ทำให้เราแต่ละคน มี one moment in time ของแต่ละคนครับขอบคุณพี่เอกครับ
ผมอยากจะบอกว่า ภาระของครูนะครับ มันผมขอขอประทานโทษนะครับ มันยิ่งใหญ่มากๆนะครับในความรู้สึกของผม เพราะว่า เราเราเห็นเขาเนี่ยเรารู้แล้วว่าเขามีพรสวรรค์แต่บางทีมันยังมีอะไรบางอย่างในตัวเขาที่ เขายังยังไม่สามารถนำออกมาได้แต่ว่าถ้าเกิดเรามีผมเชื่อมั่นว่าเด็กเนี่ยถ้าเกิดเขาเชื่อมั่นในตัวเขา ให้ทำอะไรทำได้หมดทุกอย่างนะครับก็ขอบคุณลูกๆศิษย์เอกรุ่นเก่าด้วยที่มาเชียร์นะครับขอเสียงศิษย์เอกอีกสักครั้งได้ไหมครับ ผมชอบผมชอบชื่อเล่นผมมากเลยนะครับชื่อเล่นว่าเอกเนี่ยมันศิษย์เอกคือศิษย์ของนายเอกหรือศิษย์ที่เก่งก็ได้ใช่ไหมครับวันนี้ก็นำศิษย์เอก ศิษย์ของนายเอกที่เอกมาให้ท่านผู้ชมชมสี่คนนะครับจริงๆยังมีอีกหลายคนต้องต่อแล้วก็แชมป์ เค พี เอ็น ก็นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับก็เอาเป็นว่าเรามาล่ำลากันด้วยเพลงสนุกสนานแล้วกันนะครับอย่างอย่างครับอย่างที่ผมพูดว่า Love is all ครับเพลง Love ครับ